ตอนเช้านะครับ อย่างตัวผมจะเช็ครถก่อนเลย เช็ครถปุ๊บก็จะมารวมพลกันกับพี่โสพลกับพจส.ด้วยกัน แล้วก็มาแชร์สถานการณ์จากอย่างหน้างานเมื่อวานว่าหน้างานมีความเสี่ยงยังไง แล้วก็นั่งสมาธิกัน พอมีเวลาก็จะมีออกกำลังกายนิดๆหน่อยๆกันมั่งเป็นบางครั้งคราวครับ
ถ้าพร้อมกันหลายๆคนก็จะไปนั่งสมาธิก่อนปฏิบัติงานสักวันละ 2-3 นาที อาจจะไม่ได้ทุกวันนะฮะแต่พยายามจะทำให้ได้ทุกวันนะฮะเรื่องการพูดคุยในเรื่อง รถอุบัติเหตุใครมีหัวข้ออะไรที่จะมาแจมหรือนำเสนอให้เพื่อนๆให้เตือนระมัดระวังในเรื่องอุบัติเหตุ ทุกเช้าเราจะว่างๆกันมาเดินเล่นพอไม่มีอะไรทำแล้วระหว่างรองานก็จะมาจับกลุ่มคุยกันในเรื่องต่างๆ เพื่อลดอุบัติเหตุนะฮะ ก็เป็นสิ่งที่เราต้องทำกันทุกวันอยู่แล้ว
หนึ่งเบรกมือมันต้องดึงอยู่ครับ ถ้าลมไม่เต็มบางครั้งเราไปเราช่วยเบรกมือได้ครับ สองรถคันหน้าที่ลากห้ามหยุดครับเพราะรถเบรกลม เบรกมันหมดมันไม่อยู่ครับ แล้ววิธีที่สามเราต้องระมัดระวังต้องเตรียมพร้อมด้วยคันที่โดนดึงนะครับ ว่าเราจะหักซ้ายหรือหักขวาเวลาฉุกเฉินมานะครับ นี่คือวิธีที่สามที่เรา การขับรถนะครับ
ขับรถเพื่อจะให้ลดอุบัติเหตุนะครับ เราทำจิตใจให้ผ่องใส หรือบางทีเราเนี่ยเปิดเพลงที่เราชอบเพื่อไม่ให้เราอารมณ์เราหงุดหงิด เราขับไปแล้วมันจะมีสมาธิ
ทุกครั้งที่จะเข้าหน้างานหรือถอยรถเข้าหน้างานเรา ต้องประเมินทุกครั้งลงไปดูว่าหน้าดินเป็นยังไง
คือถ้าพวกผมก็จะมีหลายกลุ่มแต่ใครมีเหตุก็เรียก ฉุกเฉินหรือเหตุ ภัยความเสี่ยงถ้าไฟต่ำหน้างานนี้หน้างานใหม่นะระวังหน่อยต้องถอยหลังเข้าอะไรเงี้ยก็จะส่งไลน์บอกกันไว้คร่าวๆ
ถ้าตัวผมเลยเนี่ยผมจะพูดคันต่อคันเลย หรือวันต่อวันเลย คือจะไม่ปล่อยเพราะว่ามันคันที่ต่อไป จะไปเจอแน่นอน
ดีใจนะที่เพื่อนๆเขาให้ความร่วมมือดีแล้วก็ในฐานะที่ผมเป็นหัวหน้าทีมเนาะผมว่าเขาก็ให้ความร่วมมือแล้วก็ผมก็อยากจะให้มันเป็นแบบ สิ่งมุมมองดีๆเพื่อเสนอบริษัทบ้าง
ผมอยากให้เห็นว่าเราเนี่ยมีใจ ตั้งใจทำงาน อยากจะให้คุณภาพสินค้าที่เราส่งไปให้มีคุณภาพมากที่สุด ทั้งตัวคนพจส.ทั้งสินค้าที่เราส่งครับ
อยู่มา99 ปี 10 ปีผมเห็นแค่ทำงานแลกเงินไปวันๆโดยที่ไม่มีคุณภาพชีวิตอะไรเลย แต่ถ้าเกิดเรานำเสนอสิ่งดีๆเรื่องความสามัคคีเรื่องความ ร่วมมือกันดีๆอย่างเงี้ยผมว่าบริษัทเขาก็น่าจะมองเห็นหรือพวกเราก็น่าจะ ยกระดับตัวเองขึ้นมาจากสสทั่วไปเป็นพจสมืออาชีพ คล้ายๆว่าขับรถด้วยความสามารถไม่ได้มาทำงานแลกเงินไปวันๆแต่ผมอยากให้พจสพวกเราขึ้นมาอีกระดับหนึ่งขึ้นมาให้เป็นพจสมืออาชีพให้มีพจสที่มีคุณภาพให้บริษัทต่างๆลูกค้าหรือ ประชาชนทั่วไปเขาเห็นว่าคนพนักงานขับรถปูนเนี่ยไม่ใช่พนักงานธรรมดาต่อไป มันจะเป็นพนักงานที่มีคุณภาพเหมือนพนักงานที่จบปริญญาอะไรขึ้นไปอย่างเงี้ยนะผมว่าผมต้องการอย่างนั้น ไม่ใช่เป็นพศแค่เล็กๆน้อยๆต่ำๆผมว่าผมอยากจะยกระดับพวกเขาให้ดีอย่างนั้นนะฮะ ถ้าเขาทำได้นะถ้าทุกคนทำอย่างนี้ได้ ผมว่ามันจะดี
สินค้าของเรานะผมว่ามันมีคุณภาพอยู่แล้ว เหลือแค่การปฏิบัติของเราของพจสด้วยนะครับกฎเขาต้องการแบบนี้เราก็ไปทำตามกฎแบบนี้ คือไม่นอกกฎเขา มันก็ไม่มีอะไรครับ อย่างดื่มแอลกอฮอล์เราไม่ดื่ม มันก็ไม่มีปัญหาลดอุบัติเหตุ เราไม่เสพยาเสพติด มันก็ไม่ก่อให้เกิดอาชญากรรมอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่มันมีผลเสียต่อเราตัวผมนะครับ คือเอาลูกเมียเป็นที่ตั้งด้วย คือเราทำอะไรเราต้องคิดถึงลูกเมียว่าลูกเมียเราจะทำยังไงจะอยู่ยังไงถ้าเราทำไม่ดี พอเราทำดีคุณภาพงานก็มาดี คุณภาพสินค้าที่เราส่งก็ดี มันก็จะดีกลายเป็นแล้วเราจะ happy กับงาน
คิดแค่ว่าเงินเดือนหัวหน้าต่อแค่500ไปทำอะไรมากมาย แค่นี้ก็อยู่ได้แล้วก็500 บาททำอะไรเยอะแยะอะไรเขาจะคิดแค่นั้น แต่500เนี่ยมันถ้าทำเป็นผู้นำได้ที่ดี เป็นผู้นำที่ดีมันก็ทำให้สามารถที่ทำให้เพื่อนๆดีได้ เพราะฉะนั้นแล้วอยากให้เพื่อนๆพจสแฟนอื่นๆ ทำนะครับทำวันนี้ดีที่สุด อย่าไปทำไปวันๆเพื่ออะไรเงินเพราะเราแก่ตัวขึ้นมาทุกวันแล้วทำให้ออกไปแล้วให้เขาเห็นว่าเราก็เป็นพจสคนนึงให้เขาคิดถึงเราไม่ใช่ออกไปแล้วก็ออกไปอะไรประมาณนี้อยากให้เพื่อนๆแฟนอื่นทำอย่างนี้เหมือนกันครับ
เราชาวมีนาจงมานะและบากบั่นร่วมมือกันสร้างสรรค์ผลงานเชิดชูองค์กร มีความสามัคคีระเบียบวินัยใจซื่อสัตย์ผูกมัดน้ำใจเป็นหนึ่งเดียว เราชาวมีนาร่วมมือกันสร้างสรรค์ตนเอง ไม่หวั่นไม่เกรงแม้งานจะเหนื่อยจะหนักเพียงใด แม้มีอุปสรรคเราจะพร้อมร่วมแรงร่วมใจ
ก่อนปฏิบัติงานเดี๋ยวว่าตามผมดังๆนะครับ
ครับ
หนึ่ง ข้าพเจ้า จะไม่ดื่มแอลกอฮอล์ในเวลาทำงาน
จะไม่ดื่มแอลกอฮอล์ในเวลาทำงาน
สอง ข้าพเจ้า จะไม่ข้องเกี่ยวกับยาเสพติด
จะไม่ข้องเกี่ยวกับยาเสพติด
สามข้าพเจ้า จะไม่เล่นการพนัน
จะไม่เล่นการพนัน
สี่ ข้าพเจ้า จะขับขี่ปลอดภัยและไม่ประมาท
จะขับขี่ปลอดภัยและไม่ประมาท
ห้า ข้าพเจ้า จะมีจิตบริการด้วยรอยยิ้ม
จะมีจิตบริการด้วยรอยยิ้ม
หก ข้าพเจ้า จะทนุถนอมรถ
จะทนุถนอมรถ
เจ็ดข้าพเจ้า จะซื่อสัตย์และไม่ทุจริต
จะซื่อสัตย์และไม่ทุจริต
แปดข้าพเจ้า จะยึดถือผลประโยชน์
จะยึดถือผลประโยชน์
ของบริษัท
ของบริษัท
เป็นที่ตั้ง
เป็นที่ตั้ง
เก้า ข้าพเจ้า จะเป็น พวกเราไม่เป็นผู้นำประท้วง
จะไม่เป็นผู้นำประท้วง
สร้างความแตกแยก
สร้างความแตกแยก
ขาดความสามัคคี
ขาดความสามัคคี
10 ข้าพเจ้า
10 ข้าพเจ้า
จะมีพรหมวิหารสี่
จะมีพรหมวิหารสี่
คือ
คือ
เป็นผู้มีน้ำใจ
เป็นผู้มีน้ำใจ
เสียสละเพื่อผู้อื่นเสมอ
เสียสละเพื่อผู้อื่นเสมอ
โอเคเยี่ยมมากขอบคุณครับ